สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้มาอีกหนึ่งผลงานครับเป็นฝาแคร้งนะครับ Forza สามร้อยห้าสิบนะครับ ฝาแคร้ง Forza สามร้อยห้าสิบนะครับทำสีดำเงานะครับหยอดตัวหนังสือสีแดงนะครับ ดำเงาหยอดตัวหนังสือสีแดงครับ นี่นะครับดำเงาหยอดตัวหนังสือสีแดงนะครับ ดำเงาหยอดตัวหนังสือสีแดง สนใจสอบถามได้นะครับฝาแคร้งมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับค่าทำนะครับค่าทำห้าร้อยบาทนะครับสีดำเงาหยอดตัวหนังสือสีแดงนะครับ ฝาแคร้งชิ้นละห้าร้อยบาทครับค่าทำสี ยังไงฝากผลงานด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อครับร้านเรามีช่องทางการติดตามสามช่องทางนะครับมี Facebook มีเพจมีช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ก็จะเจอสามช่องทางของทางร้านเรานะครับ Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ก็ติดต่อแชทสอบถามกันได้ในสามช่องทางนี้เลยนะครับ ยังไงฝากผลงานด้วยครับร้านรังสิตทำสีล้อครับสวัสดีครับ